สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทาง YouTube นะครับ ช่องต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับพีรพล หลังจากห่างหายไม่ได้อัปเดตมานานครับ พามาชมการขยายพันธุ์ครับ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี65 นะครับ เกษตรศาสตร์ ซีเอสซี65 รับรองพันธุ์ จากมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครครับ เป็นมันดินออกดินทรายนะครับ ดินทรายดินปนทรายครับ ผลผลิตดีแป้งก็ 10 เดือนขึ้นก็ประมาณ 30 ครับ ช่วงหน้าแล้งครับ แป้งก็ถือว่าดีครับ เป็นมันต้นโต วันนี้มาทำการขยายนะครับ ต้นพันธุ์ คือ มันขยายต้นพันธุ์ไม่พอครับ ต่อความต้องการเลยใช้วิธีนี้ครับ วิธีตัดเสียบยอดครับ อันนี้ต้นพันธุ์ต้นที่ตัดมาเสียบประมาณสัก 5-6 เดือนนี่นะครับ ตัดต้นออกแล้วเก็บไว้ต้นที่ว่าจะใช้ปลูกติดแล้งนานตายครับ เลย มานำมาซึ่งวิธีนี้ครับนี่ครับ จริงๆต้นพันธุ์ประมาณ ถ้าเราจะขยายเนาะต้นประมาณ 3 เดือน 4 เดือนขึ้นเนี่ยก็ทำการขยายเลยครับ แต่ในช่วงที่ขยายต้องดินต้องมีความชื้นครับ เข้าสู่หน้าฝนนะครับ เนี่ยครับดินเนี่ยมีความชื้นนะเนี่ยฝนตกครับ วิธีนี้ก็จะเน้นเรื่องต้นนะครับ เน้นขยายเอาต้นครับ เพื่อไว้ทำพันธุ์ปีถัดไปครับ หัวก็มีเหมือนเดิมแหละครับ เดี๋ยวมีไม่มีก็ลองติดตามดูก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะอัพลงเรื่อยๆอยู่ อันนี้เริ่มปลูกนะครับ ยังไม่เสร็จครับ ประมาณเกือบๆงานนี่ครับ น่าจะไม่ถึงงานเท่าไหร่ ปลูกรวมกันไว้หลายสายพันธุ์ครับ แปลงนี้ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็แยกได้นะครับ ถึงมาปลูกไม่ได้ตั้งใจให้มัน ตั้งใจให้ปลูกรวมกันนะครับ ตั้งใจปลูกรวมกัน ไม่ใช่ปลูกแล้วแยกไม่ได้ครับ อันนี้คือแยกได้ครับนี่ครับ มีพิรุณ2มีเกษตรศาสตร์ 80 เกษตรศาสตร์ 72 ห้วยบง 90 ครับ แล้วก็มี ซีเอสซี65 นะครับนี่ครับ ซีเอสซี65 เนี่ยยอดครับ ถ้าดูผ่านๆเนี่ยก็จะเหมือนพวกพวงเพชรครับ นี่ครับ ยอดจะอมม่วงเลยแหละเนี่ยครับ นะครับ แต่คนละตัวกันนะครับกับพวงเพชร ตัวเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี65 เป็นมันรับรองพันธุ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ รับรองประมาณ ช่วงกลางปีครับสิงหา ประมาณสิงหา65นะครับ ต้นพันธุ์ก็ยังมีไม่เยอะนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ปีหน้าครับ ปีนี้ไม่มีแล้ว ปีนี้ขยายไว้แล้ว ขยายก็ยังไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ปีหน้าก็น่าจะพอมีได้แบ่งอยู่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ นี้พามาชม เกษตรศาสตร์ 72 ครับ นะครับ เกษตรศาสตร์72มันชอบดินประมาณนี้ครับดินปนลูกรังครับถ้าปนลูกรังนี่ปลูกเกษตรศาสตร์72หัวจะดีครับ ก็มีตายบ้างครับปีนี้ ต้นมัน ทำลำบากครับ เก็บต้นไว้นานแล้วมาปลูกพอมาปลูกแล้วติดแล้งอากาศร้อนจัดต้นพันธุ์ตายครับเกิดเสียหาย นี่ก็ต้องเอามาซ่อมเหมือนกันนะครับ นี่ก็เอามาซ่อมเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนซ่อมประมาณ 4-5 วันแล้วจะติดไหมเนี่ย มีปุ่มออกมาอยู่ ตรงนี้ นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับกล้องไม่ค่อยชัด จะเป็นปุ่มแล้วครับเนี่ยคือต้นสดนะครับ ติดอยู่ครับจะเกิดช้ากว่าแต่เวลาซ่อมนี่ต้องขุดนะครับ สาเหตุที่ต้องขุดคือไม่เสียบเลยนี่คือถ้าเราขุดมันจะเป็นไอ้นี่อย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอต้นมันออกรากมามันจะเจริญเติบโตดีกว่าไม่ขุดครับมันจะได้โตทันกันครับ จะโตทันพี่มันครับต้องถ้าเป็นผมแนะนำให้ขุดนะครับไม่แนะนำให้เสียบเลย ต้องขุดเป็นหลุมนิดนึงให้ดินมันร่วนครับ เวลามันสำปะหลังที่เอามาซ่อมเนี่ยมันออกราก มันจะเจริญเติบโต เร็วกว่าไม่ขุดครับ รากมันจะไปได้เร็วกว่าครับมันจะโตทันกันครับ เนี่ยนะครับก็มีตายครับอันนี้เอาพวงเพชรมาซ่อมนะครับ พวงเพชรกับพวกนี้ยอดไม่เหมือนกันครับดู แยกง่ายครับแตกต่างกันก็เลยเอามาซ่อมแปลงนี้ครับ เดี๋ยวตอนขุดก็จะคัดต้นพันธุ์ออกอีกทีหนึ่งครับ มาคัดเองครับอันนี้ถ้าผมคัดเองไม่ได้ซื้อต้นเข้ามาที่ว่าเหมาเข้ามาเนี่ย ผมจะคัดออกจะไม่ค่อยมีปน จะค่อยไม่มีปนนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมเข้ามาใหม่ก็ฝาก กดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีพันธุ์มันสำปะหลังที่ท่านต้องการอยากเอาไปขยายอยากไปทดลองครับมีแบ่งทุกสายพันธุ์ครับถ้ามีนะ ไม่ว่าจะเป็นมันทำขนม พิรุณ2พิรุณ4เกษตรศาสตร์1เกษตรศาสตร์3มันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ๆหรือว่าพันธุ์ที่ ท่านสนใจเผื่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับแต่ช่วงนี้เดี๋ยวรอนะครับพอดีพี่ที่อุดรส่งข่าวมาว่าถ้ามีต้นพันธุ์ พวงเพชร จะลงแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ปีนี้ต้นพันธุ์หายากครับของผมนี่ไม่มีแล้วพวงเพชรถ้ามีก็เดี๋ยวผมจะลงให้แล้วก็โทรมาสั่งที่ผมได้นะครับมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรอะ แต่ราคาเดี๋ยวผมสอบถามเบื้องต้นเห็นเขาพูดมาว่าน่าจะประมาณ 250นะครับลังหนึ่งพวงเพชร มันหายากครับต้นปีนี้มันแพงด้วย มัดละเป็น100 กว่าบาทมารวมค่าส่งค่าอะไรครับ นี่ทำไม่ได้ทำของผมเองเนี่ย หยุดแล้วครับช่วงนี้ไม่มีต้นเลย มีเวลาก็ขึ้นมาขยายครับ ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ถ้าปลูกช่วงต้นฝนนะครับมันถ้าต้นมันสดนะครับ ไม่ ดินไม่มีคำว่าดินเย็นนะครับสำหรับผมนะ <laughs> ผมปลูก ประมาณกลางปีที่แล้วผมยังปลูกนะครับฝนตก แต่ต้นพันธุ์ต้องสดนะครับเกิดดีเหมือนเดิมครับแต่ถ้าต้นพันธุ์เก็บไว้นานเนี่ย จะไม่ไหวครับมันเลยเป็นสาเหตุของดินเย็นน่าจะประมาณนี้ครับมันก็เลยตายเนาะ พามาชมต้นนะครับ นี่เกษตรศาสตร์80นะครับเอาปลูกไว้ร่องเฉยๆครับ หาเก็บต้นแถวนี้ครับมีต้นเหลืออยู่ก็เลยมาปลูกไว้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับกดถูกใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่องYouTube ต้นพันธุ์มันสำปะหลังครับกลุ่ม Facebook นะครับ กลุ่ม Facebook กลุ่มของผมที่ดูแลอยู่จะเป็นกลุ่ม ต้นพันธุ์มันสำปะหลังครับพิมพ์คำว่าต้นพันธุ์มันสำปะหลังใน Facebook นะครับกลุ่มครับ เข้าไปศึกษาเข้าไปหาข้อมูลหรือใครมีต้นพันธุ์จะไปขายก็ไปขายได้ครับกลุ่มขายฟรีครับ ช่องทางการติดตามผมก็มีYouTube นะครับต้นพันธุ์มันสำปะหลัง TikTok ครับ พีรพล177ครับ TikTok PEERAPOL 177ครับ Facebook ก็พีรพลเกาเกี้ยงครับ PEERAPOL เว้นวรรคครับ KAOKLEING ครับพีรพลเกาเกี้ยงครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน ในครั้งถัดๆไปครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ